รายละเอียดสินค้า 1 ไม่มีฟิล์มระเหย ซ่อมอาการแห้งให้ความชุ่มชื้น ผมยืดหยุ่นสดชื่นไม่เลี่ยน 2 ซ่อมแซมผมระดับซาลอนดูแลอย่างเข้มข้นเส้นผมเปล่งประกายหวีเรียบและง่ายสาระสำคัญซึมเข้าไปในเส้นผมลดผมฟู ซ่อมหลังย้อมสีดัดผมช่วยซ่อมแซมผมเสีย 3 ซ่อมแซมผมหลายผลผมเรียบเนียนดีผมเนียนนุ่มทุกเส้นหวีเรียบและง่ายสาระสำคัญซึมเข้าไปในเส้นผมลดผมฟู 4 ซ่อมหลังย้อมสีดัดผมช่วยซ่อมแซมผมเสียเงาสวยงาม บำรุงเส้นผมผมเงางามบรรเทาความแห้งกร้านเนื้อบางเบาและล้างออกง่าย 5 วิธีการใช้งาน หลังสระผมเช็ดน้ำส่วนเกินออกจากเส้นผมใช้ครีมที่พอเหมาะทากับเส้นผมนวดเบาๆจนซึมได้อย่างเต็มที่ ใช้คู่กับพลาสติกห่อหรือหมวกคลุมอาบน้ำผลจะดีกว่า รอสักพักแล้วล้างออกด้วยน้ำ รายละเอียด Just Modern Keratin Perfect and Easy Hot Steaming Hair Mask หมวกมากอบไอน้ำสูตรร้อน Just Modern Keratin Perfect and Easy Hot Steaming Hair Mask สำหรับฟื้นบำรุงผมแห้งเสียจากการทำสี ดัดยืดย้อม ไดหนีบนวัตกรรมใหม่ที่ให้มากกว่าการบำรุงทั่วไปด้วยทรีทเมนต์เซรั่มเข้มข้นภายในหมวก สกัดเข้มข้นพิเศษจากคุณค่าบำรุงธรรมชาติเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใช้ง่ายสะดวก ไม่เลอะเพียงคลุมหมวกมา hair pack ให้รู้สึกอุ่นสบายทั่วศีรษะเหมือนนอกไอน้ำในซาลอน เนื้อครีมมาร์คเซรั่มเข้มข้นเนียนนุ่ม ซึมซาบเร็วบำรุงผมล้ำลึกใน1 นาที ฟื้นบำรุงเส้นผมและปรับสมดุลหนังศีรษะที่อ่อนแอ ให้ดูแข็งแรงผมนุ่มลื่นสวยเงางามมีน้ำหนักจัดทรงง่าย พร้อมกลิ่นหอมอโรมาให้ความรู้สึกผ่อนคลายผมหอมสะอาดติดผมยาวนาน 5 วันวิธีใช้ หลังสระผมเช็ดผมให้แห้งหมาดนำ hair pack มาครอบบนศีรษะและพับเก็บให้หมด ดึงสติกเกอร์ออกปรับขนาดให้เข้ากับศีรษะและติดสติกเกอร์ลงไป เพื่อให้ hair pack พอดีกับศีรษะ นวดเบาๆเพื่อให้เนื้อครีมซึมซาบเข้าสู่เส้นผมทิ้งไว้ 5-15 นาที จะรู้สึกร้อนขึ้น ถอด hair pack ออกและล้างผมให้สะอาดด้วยน้ำอุ่น